ตัวบาร์ที่อยู่ข้างนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นบาร์ที่เอาไว้เสิร์ฟเครื่องดื่มแล้วก็มีที่นั่งเป็นกลุ่มๆ นี่มาเป็นอาคารสุดท้ายแล้วครับ นี่จะเป็น Signature Restaurant นะครับ ซึ่งลูกค้าเขาต้องการให้เป็น destination คือทุกคนจะต้องเหมือนกับว่าอยากมาที่นี่ที่ร้านอาหารแห่งนี้จะทำยังไงให้มันเป็น signature สำหรับรีสอร์ทแห่งนี้ นี่ในตามพวกรีสอร์ทต่างๆที่มาลดีฟเนี่ยเขาก็จะมีพวกร้านอาหารที่อยู่ใต้น้ำลูกค้าเขาก็อยากได้บ้าง โอเคทำเป็น underwater restaurant แล้วกัน อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็เหมือนกันก็คือต้องนั่งเรือไป อ๋อไม่ขอโทษครับ มีทางเดินเชื่อม all day dining ก็มีทางเดินไปถึง ตัว restaurant ด้านบนนะครับเดินเข้ามาเนี่ยจะมี foyer แล้วก็ host ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีข้างบนเป็นบาร์นะครับ ที่นี่เนี่ยไม่ได้รองรับคนจำนวนมากนะครับประมาณ20คนก็เต็มละ นะครับข้างบนก็จะมีกลุ่ม seating ที่เป็น lounge เนี่ย3เซต3เซต4เซต ข้างบน มีครัวนะครับครัวเตรียมอาหาร แล้วก็มี dumbwaiter ที่เป็นลิฟต์ ส่งอาหารลงไปข้างล่างนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยอ๋อเดี๋ยวดูข้างบนกันก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัว lounge ที่อยู่ข้างบน ก็ไว้นั่งดื่มรอพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ ก่อนที่จะลงไปทานอาหารข้างล่าง ทางเดินที่เดินเข้ามานะครับเป็น foyer เนี่ยเรามองลงไปข้างล่างเนี่ยจะเห็นไวน์เป็น wine library ลงไปไปถึงข้างล่าง มันก็เป็น feature ที่แปลก ที่สร้างจุดเด่นให้ตัว Signature Restaurant ได้นะครับ ตัว balustrade เป็นกระจกแล้วก็ซ่อนไฟ LED นะครับให้ตัวสันของมันเรืองแสงขึ้นมา ตัวนี้ก็คงคิดทางดีไซเนอร์คิดว่าเป็นกระจกหลายๆชั้น แล้วก็ laser cut เข้าไป นะฮะเราซ้อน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 เข้าไปมันก็จะมีมิติของเส้นอยู่ ก็ มันก็จะเป็นตัวที่ contrast กับความเป็นไม้ความเป็นธรรมชาติก็จะมีอะไรที่มัน เด้งขึ้นมา พอลงมาข้างล่างนะครับ มันก็จะเป็นส่วนของ dining room ซึ่งมีที่นั่งอยู่ประมาณ38ที่นะครับ แล้วก็ต้องจองล่วงหน้าเพราะถ้าไม่จองล่วงหน้าก็มาไม่ได้เพราะว่าทางลูกค้าก็หวังว่ามันจะเต็มทุกวัน หมายความว่ามันไม่ใช่เอาไว้เสิร์ฟคนที่ อยู่ในรีสอร์ทนี้เท่านั้นคนที่จากแผ่นดินใหญ่ก็จะนั่งเรือมาทานข้าวด้วย ปัญหาของตึกนี้ที่ทางวิศวกรเขาต้องคิดเยอะก็คือทำยังไงให้ ตัวอาคารมันจมอยู่ใต้น้ำมันต้องถ่วงไว้เพราะว่า volume ของอากาศมันมีมันเหมือนเป็นเรือจะลอยตลอดเวลา
ไม่รู้
ฉะนั้นไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้ต้องกด
มันเป็นห้องไว้สำหรับเอาหินถ่วงเข้าไปนะครับ
ที่
แล้วก็ระหว่างมันจะเป็นอาคารที่อยู่เหนือน้ำส่วนที่เป็นบาร์ที่อยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
ผมก็นึกว่าเขากดกันหมด เดี๋ยว คนไหน
และส่วนที่อยู่ใต้น้ำระหว่างชั้นสองชั้นเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่เป็นแทงเอาน้ำใส่เข้าไปด้วยให้มันมีน้ำหนักถ่วงไว้อยู่
เดี๋ยวได้แค่เลยครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นไปได้ ลักษณะที่พิเศษของร้านอาหารที่นี่ก็คือ หน้าต่าง window ที่มองออกไปเห็นปะการังนะครับ ยาว 18 เมตร มันไม่ใช่กระจกมันเป็นคงจะเป็นอะคริลิก นะครับหนาๆหน่อย 18 เมตรและสูง2เมตร40มันเป็น seating แบบต่างๆ ตัวดีไซน์นะฮะ เราได้ไอเดียของคลื่นน้ำมาใช้เหมือนกัน แล้วก็ ไป เจอพวก fiber optic เนี่ยทางดีไซเนอร์เขาก็ได้ไอเดียขึ้นมาว่าเราทำ feature ของตัว space เนี่ยเป็น fiber optic เป็นคลื่นไปเลยไหมนะครับ แล้วก็ให้มันเป็น composition แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว product fiber optic cable นะครับ เราก็เอามาทำให้มันเป็นอ๋อแล้วมันจะมีพวกผ้าคลุม โต๊ะทานอาหารนะฮะที่ใช้ fiber optic ทอเข้าไปด้วย มันก็จะเป็นเรื่องของแสง เรื่องของ lighting ซึ่งมันก็ลิงก์กับไอ้ตัวน้ำทะเลพวกพรายน้ำ ในที่ที่ห่างไกลความเจริญเวลาเราเอาน้ำเอามือไป เล่นน้ำก็จะมี สว่างสว่างขึ้นมาเป็นไฟลิงก์อะไร แพลงก์ตอน นะครับ อันนี้เป็น ตัว Space Dining Area ข้างล่าง จะเห็นว่า window ใหญ่มากน่ากลัวมาก นี่ Fiber Optic ไงฮะ ที่เราเดี๋ยวเรา ใช้เทคนิคนี้ฮะ ก็คือเอา จะเป็นเส้น fiber optic เส้นเท่านี้ครับเส้นเท่านิ้ว แล้วเขาก็ไปยึด ในนี้จะยึดเป็นเส้น มุมแหลมหน่อยหนึ่งแต่ว่าเราสามารถทำเป็น curve ได้นะครับ แล้วก็ยึดเป็นช่วงๆอย่างนี้ แล้วมันก็จะต่อเข้ากับซอสของแสงนะครับ จะเปลี่ยนสีไปได้ แต่ว่าคงจะเปลี่ยนเป็น สี soft ๆนะครับ เปลี่ยนช้าๆ คงไม่เปลี่ยนเป็นดิสโก้เท่าไหร่มันก็ แล้วก็ นั่งไปได้บรรยากาศ ลูกค้าชอบมากครับอันนี้ เราก็ว่าเออมันก็แบบใจดี แล้วก็คงจะเสียเวลานั่งเรือนั่งรถไปกินที่นี่นะลูกค้า สีขาวธรรมดา อันนี้ก็เป็น option อีก option หนึ่งที่แทนที่จะเป็น quad ที่นั่งแบบกลมนะครับอันนี้จะเป็น banquet seating แบบกลม อันนี้เราก็ทำเป็นโต๊ะธรรมดา สี่เหลี่ยม ซึ่งจะง่ายกับการปรับเปลี่ยน configuration ของ ร้านอาหารมากกว่า นะครับก็ ทั้งหมดมีเท่านี้ขอโทษทีที่มองเห็นพวกแปลนไม่ชัดเพราะว่ามันมีรายละเอียดอะไรที่จะคุยอีกเยอะเลยแต่เนื่องจากมองไม่เห็นเลยข้ามไปซะเยอะนะครับ ก็ดีเหมือนกันก็คงจะได้ไม่เบื่อ ขอบคุณมากครับ
ไม่ทราบว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมบ้างไหมคะ ค่ะค่ะ
มีตัววิลล่าประมาณ88หลัง88 key ครับ ทั้งหมด ตัวมันจะอยู่ในชาร์ตเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดู มี Type 1 28 unit Type 1A 7 unit Total Villa 88 unit เนี่ย ประมาณ 2-3 ปีก็อาจจะได้อยู่นะเพราะว่ามันเยอะมากเขาอาจจะทำเป็นเฟส ตอนนี้เขาก็ลูกค้าเองก็เริ่มรู้สึกได้แล้วว่ามันใหญ่มากมันเยอะมากมันใช้เงินเยอะมาก เขาก็เหมือนกับเขาอาจจะเริ่มสร้างไปสักส่วนหนึ่งก่อนสร้างตัวที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นร้านอาหารล็อบบี้ พวก back of house นะพวก M&E ก่อนแล้วตัวนี้ก็ค่อยเป็นเฟสต่อ เพราะว่ายังไงเนี่ย การก่อสร้างเนี่ยเขาก่อสร้าง off-site อยู่แล้ว คือสร้างที่ตัวแผ่นดินใหญ่ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ขนเรือมา รู้สึกว่าเขาจะทำแท่นคอนกรีตทำเสาเข็มไว้นะเจาะไว้ พอน้ำขึ้นเนี่ยเรือก็จะรีบเข้ามาแล้วก็เจาะเสาเข็มไปพอน้ำจะลงเรือก็ต้องรีบออกไปเพราะว่ามันจะติด สร้างยากมาก เราก็ทำแพลตฟอร์มคอนกรีตไว้ตัวอาคารก็ยกขึ้นมาวาง ลักษณะอย่างนี้นะครับตัว ค่อนข้างจะ มหัศจรรย์ในวิธีที่เขาสามารถที่จะก่อสร้างเป็นวิลล่าแบบนี้ได้ ซึ่งทางผมเองเป็น interior designer ก็ พยายามที่จะเล่าให้ฟังตามที่คุยกับทาง architect มาแต่ว่า ทาง interior designer เนี่ยไม่ยากเท่า architect ทาง architect เขาคิดยากกว่าเยอะ
ค่ะมีท่านนี้ค่ะด้านหลังค่ะ
ครับอยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับ งานระบบทั้งหมดเลยครับ ว่าด้วยความที่สายงานเป็นลักษณะอย่างเงี้ยงานระบบทั้ง ไฟฟ้าประปาของเสียอะไรพวกเนี้ยเดินยังไงบ้างครับ
ครับ ทุกอย่างจะถูกอยู่ใต้ทาง main spine อันนี้นะครับ ข้างใต้เนี่ยจะเป็นพวกท่อขนาดใหญ่ที่เกาะอยู่ด้านใต้ของทางเดินนะครับ มันจะมีจุดที่เป็นปั๊มน้ำตัวปั๊มทั้งของเสียทั้งน้ำดีเนี่ยมันจะถูกปั๊มมาเป็นช่วงๆเพื่อมีแรงดัน ตัวอาคารที่ควบคุมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่ทางปลาย ใหญ่ใหญ่พอสมควร เครื่องปั่นไฟของเสียนี่ก็คิดว่าเขาคงใช้วิธี รีไซเคิลหรือว่าทำยังไงสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เขาปล่อยลงทะเลไปอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรเขาใช้วิธีไหน จะปล่อยให้ปลาเป็นอาหารปลาก็ได้ ส่วนใหญ่เขาก็ปล่อยเป็นอาหารปลาไป ปลาก็กินหมด แต่ว่าเรื่องของขยะอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรือมา ขนถ่ายขยะทุกวันอยู่แล้วนะครับเขาก็จะเอาไปอยู่แถวๆนี้ครับแล้วก็อยากขนออกไป ก็คือการขนส่งทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ นะครับทั้งข้างบนข้างล่าง
มีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ ค่ะถ้าไม่มีแล้วนะคะทาง CDC ค่ะขอขอบคุณท่านวิทยากรมากนะคะที่วันนี้ได้มาให้ความรู้นะคะ
ครับยินดีครับ
แล้วก็หลังจากที่ได้เห็น Presentation แล้วเนี่ยเหมือนไม่อยากจะไปดำน้ำเลยเหมือนอยู่แต่ในโรงแรมตลอด
มันก็สำหรับ ครอบครัวของนักดำน้ำที่สามีชอบดำน้ำภรรยาอาจจะไม่ชอบก็จะมีอย่างอื่นให้ทำอยู่ที่นี่ แล้วก็ทางลูกค้าเขาก็มีบรีฟอย่างนี้มาด้วยเช่นภรรยาไม่ชอบดำน้ำก็มีซาลอนมีสปาก็ไปนอนเล่นอ่านหนังสือ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณสมเกียรติวิทยาสิริกุลค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท KE Land ค่ะมอบของที่ระลึกแก่ท่านวิทยากรค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะและขอประชาสัมพันธ์สัปดาห์หน้านะคะเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Product Design ค่ะโดยสัปดาห์แรกนะคะจะพบกับคุณอัจฉรีพัชรากิติค่ะ Product Designer จากบริษัท SCG Performance Chemical จำกัดค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมฟังสัมมนาในครั้งนี้ แล้วขอพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ